อยู่ในทุ่งครับสบายใจผัดกะเพราที่มีแต่กะเพราจริงๆนะครับ
ก็ผัดกะเพราใส่หนู
โอ้โห อันนี้ก็ครึ่งโลกว่า ตื่นยังเนี่ยตื่นยัง
ยัง
โอ้ ปักเบ็ดครับของนี้นะไม่มีคนปักกันนะแต่ว่าฟันผักบุ้งครับ ร้อนหนาครับวันนี้บรรยากาศหน้าหนาวครับ ไป อันนี้ใส่เขียดนะเมื่อคืนนี้ปักไปเมื่อคืนนี้ ได้ไปบ้าง น่าจะมีปลาลงมา ในคลองเนี่ย ดีไม่ดีเนี่ยเราเดินไปเนี่ยกว่าจะปักเสร็จก็น่าจะเกือบมืดอ่ะหรืออาจจะมืดก็ได้ อาจจะกินเลยก็ได้ อันแรกเสร็จแล้วไปกันต่อ
มันโดดออกมันก็ไม่ปิดอะ เมื่อกี้ได้ปิดไหม
ปิด
อ๋อ
โดนดีโดนดี ไป อันนี้ตอนแรกอ่ะเราทำท่าเอามือดึงแล้วแต่ไม่ได้ ต้องกลับเอามือ
เฮ้ยติดแล้ว
ฮะ
กัดแล้ว
กัดเลย
หลุดว่ะ
หลุดไง
อืม
ไปดูไปดูไปดู โอ้โหนู่น เข้าป่าไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวดิ ที่เรียกมันดิ้นอยู่นะ
ไง
น่าจะหลุด
ยังไม่เสร็จ3 อันเลยปลากินแล้ว โอเคเดี๋ยวไปเอาน้ำใหม่โอเคก่อน ปลาน่าจะมีเยอะนะเพราะว่ามัน น้ำมันท่วมน้ำหมดเลย แล้วมันลงคลองเนี้ยน่าจะไม่มีคนปักเลย เพราะเราไม่มีฟันเลยปลาบูมันรก จ้า
อือหือ
ไปดักกันต่อ ตอนนี้เขียดเราก็หมดเรียบร้อยครับ เหลือเบ็ดประมาณสัก10 กว่าคันครับ ปักไปประมาณสักน่าจะ10 กว่าคันครับ เอา เดี๋ยวเรา เลาะกลับไปนะเผื่อมาติดครับปลาใส่ตะข้อง ผ่านเบนก็ ไปดักหนูมา เอากลับมาเยอะเลย
กลับยังไงกลับเพิ่มวะ
<laughs>
ไปเก็บของใครมาเนี่ย
ไปครับ เดี๋ยวลองเลาะกลับเผื่อมันปลาจะติด นี่ไง บอกแล้ว มันจะติดแล้ว ติดแล้วครับ โอ้โห อันนี้5แล้ว เรามีกระม่องมาพอดีนะ ใส่กระม่องเลย ดู เดี๋ยวให้ดูปลา มันน่าปล่อยมากเลย <laughs> ตัวกระแตบ
คนนี้
ปลาเกลือครับปลาเกลือ นี่ครับแต้มแรกครับ
เด็ดเด้ผมมาเกลือ
แต้มแรกครับผม เดี๋ยวมันมีเขียดอยู่ตัว เอ้ยตัวเก่าของเราแหละ เดี๋ยวเพื่อข้างหน้าไม่มีจะเหยื่อหาย
เหยื่อยังอยู่ไหมเนี่ย
ยังอยู่แต่มันก็ยังไม่ ตาย โอเค อันที่5ติด ไปเดี๋ยวไปดูหน้าเราจับเขียดได้แล้วครับได้เพิ่มแล้วเดี๋ยวเราปักที่เหลือครับ เคย กลุ่มแรกของเรา วันนี้เอาสักกี่ตัวดีขอสัก12 ตัว ไม่เอาดีกว่าขอ15แล้วกันเพราะเรา3 รอบ รอบละ5ตัวรอบละ5ตัวนะ แต่ได้มาแล้ว1ตัวดึงไปแล้ว จับเสียบด้วยแม่งเลย
อืม
โดดต้อง ไปครับเดี๋ยวเราไปเลาะรอบแรกกัน อ้าว1แต้มครับ นี่ครับ อู้ดิ้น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  นี่ปลาเขือปลาเขือ เอา ไปแล้ว แต้มแรกเราไปซะแล้ว อันนี้ก็ดูดิ มันล่อติดผักบุ้งเลยเนี่ย มันน่าจะมีโอกาสติดนะ แต่มัน เฮ้ย อะไรวะ
ปลากัด
มาหน่อยเดียวเอง กลับแล้ว ไอตัวเดิมเปล่า เนี่ยมาติดตรงเนี้ยที่ขยะ หันมาแป๊บนึงปลากัดเลย เพราะคลองนี้มันยังไม่มีคนปัก
เฮ้ย ปลาเพิ่งไปมั้งเนี่ย
เฮ้ยยังอยู่
ฮะ
ยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ยตัวใหญ่ เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ยอย่าเพิ่งดึง
เดี๋ยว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 ผักบุ้งผักบุ้ง มันคาบอยู่มันคาบอยู่ นี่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 
อุ้ย
อุ้ย
ยกยกยกวะ
มาแล้วมาแล้วดูตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวใส่สวิงก่อนนะ
เฮ้ยอ้วนด้วย
มันตึ๊บเลย อย่างอื่นมันไม่อยู่ดิ ถ้าอยู่แล้วได้หลายตัวแล้วเนี่ย มันกัดแบบเขียดหายหมดเลยอะ ตัวใหญ่ นี่ ดูตัวนี้ดิ เล็กไปเลย เสียดายว่าป่าเนาะ เดี๋ยวเราก็เทิบเบ็ดด้วยนะ
เออเริ่มเข้ามา
เทิบเบ็ดมาหน่อยดีกว่า อุ้ย จะได้สองแต้มหน่อยเหอะได้แต้มเดียวเองอีกอันนึง ไม่อยู่ครับ แต้มหนึ่งครับ แต่ก็คุ้มนะ แต้มใหญ่ครับ แต้มใหญ่ ต้มเลยเลย นี่ปลาเกลือครับ ไปเดี๋ยวไปดูตอนกลับอีกทีครับ ว่าผมจะได้ปลาเพิ่มอีกสักตัวไหมไปบรรยากาศหนาวๆครับ แล้วก็มาก่อไฟฝิ่งกันนะ อยู่ที่ทุ่งครับสบายใจ ดึกแต่ก็ไปเลาะหนูเลาะปลาจริงๆครับ ย่างหนู อันนี้ผัดกะเพรา แล้วก็ย่าง สองตัว
<laughs> เออวันนี้ไฟแรงดีว่ะ กระทะซ่อมไม่ได้กิน
ไม่ได้นะ
ฝาหลุดวัด <laughs> หมดเลย
อีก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 พอแล้ว
ใส่หลายแซ่บหลาย
เดี๋ยวมือชอบกินเค็ม
เครื่องครัวเครื่องครัวอีขวดนี้ยังไม่ได้ตัดใช่ไหมเนี่ย อีขวดน้อยเนี่ย ใส่ซอสหน่อยนึง หกมาแล้ว
พอแล้วน้ำยาง
ชูรสใส่ยัง
ไปแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราก็มาใส่จานแล้วก็จะมาใส่ปลากัน
แล้วตอนนี้กะเพรายังไม่ได้เด็ด
เห็นหรือยัง
น่าจะยัง
น่าจะยังไม่เห็น นี่แหละ ผัดกะเพราหนูทิพย์
จริงเหรอ
ผัดกะเพราที่มีแต่กะเพราจริงๆนะครับ
ก็ผัดกะเพราใส่หนู
ใช่ครับ เลยครับเอาไปอยู่
<laughs> หอมชื่นใจ ตอนแรกเลยครับนี่ข้างคลอง ขึ้น ว้าว
เฮ้ย
นี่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  ตัวดีตัวดี
ปลาเกลือ
ไซส์ปลาเกลือแล้วครับอุ้ยดิ้นดีด้วยแรงดีด้วยน่าจะเนื้อแน่น โอ้โหติดปากหน่อยเดียวเอง ชอบมีหญ้านะ
ไปดูก่อน นี่ย้ายมาในนี้นะ โล่งๆนะ
ภาพกัดดีจังในคลอง
เพราะส่วนมากเขาตกแต่ปลาหมอนะ
หนึ่งแต้มครับ อ๋อ พี่ตัวหน่อยแรงดีมากเลย หนึ่งแต้มครับอีกหนึ่งแต้ม ปลาเกลือปลาเกลือ เราได้ปลาเกลือกันแล้ว โอ้ดิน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 เดี๋ยว ของ
เขียดลอยอยู่นู่น
ใช่ ออกแล้วออกแล้ว เข้าป่าเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ อ้าวยังอยู่ครับยังอยู่
ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่หรือเปล่า
เออตัวใหญ่ปะวะดูหน้ามันดิแต่ไม่น่าใหญ่กว่า มันดิ้นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
ไหนตัวมันอ่ะ
เออยังไม่เห็นตัวมันเลย เออพอได้พอได้
อุ้ยใหญ่อยู่
อย่าอยู่พอได้ครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ ตะข้องน้อยด้วย นี่ครับ ได้ต้มนะได้ต้ม คิดว่าต้องลงน้ำซะแหละ นี่ 4 แต้มครับ อีกแล้วนะ ได้แต้มอ่ะ โอ้โหกินลึกอ่ะ กินหมดนะ กินอะไร นี่ครับตะข้องเล็กกันนะ ตรงเนี้ยที่มันติดอะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีป่าเนาะ ตรงนู้นอะมันเกี่ยวน่าจะประทานป่า ไปครับเดี๋ยวไปรอกันต่อไปเดี๋ยวไปรอต่อ อ้าวนี่ครับคันลงน้ำอีกแล้ว
เฮ้ย ปลาไหลหรือเปล่าเนี่ยกดยังไง
นี่คันลงน้ำ ติดอยู่
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ดู ขึ้นหลุดไปแล้ววะ
หลุดอีกแล้ว
เออ งูอยู่อะ
เฮ้ยเสียงปลาดิ้นว่ะ
ตรงไหน
เนี่ยคันที่สองเนี่ย
คันสองเดี๋ยวใส่นี่ก่อน
ไปเอาก่อนได้หลุด
ไม่รู้เนี่ย ไป เฮ้ยตัวดีเหมือนกัน หันกันเนี่ย
ลุกขึ้นมาหลุด
ไปแล้ว
นั่นไง
อันนี้ว่างๆครับ หนึ่งแต้ม
ลุกขึ้นมา
เลยอันนี้อีกฝั่งน่าจะไม่หลุด โอ้ยดิ มันไม่ได้พันแล้ว น่าจะได้สักสองแต้มเลย แต้มเดียวเอง
สามนู่น อย่างแรก
เอออย่างแรกก็หลุด กี่ตัวแล้วมั้ง9 ตัวแล้วมั้ง8 ตัว9 ตัว ไป โคตรข้าวให้ได้เยอะเลย หมอยไม่กินเหรอ นี่ เป็ดหนูอันนี้ของเด็กครับ หนู ปลาเกลือ โอ้ อร่อยยังไม่ได้กินเลย
อร่อยไว้ก่อน
อร่อยไว้ก่อนอร่อยเนี่ยเราบรรยากาศ ผัดกะเพราหนู ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
มีพระ
อืม
บอยท่าพระจันทร์เหรอ
ดูก็ ไม่ใช่
อร่อยอร่อย
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเท่าไหร่
ไม่ใช่เป็นไม่มีพริกเลย
พริกติดกระทะ
แค่ติดกระทะนะ
ใช่ พริกปู
มะเกลือ
ปลาอร่อย ข้าวซอสน้ำนะแจ๋วเลย
ต้องข้าวต้ม ต้องข้าวต้มเช้าๆ เค็มปะ
อืม
ต้มหนูถึงอร่อย
ต้มหนู ปลาเกลือ อ้าว อีกแล้วครับ
ต้องเอาฉมวกมาด้วย
ปลาเกลือแล้วหนึ่งตัว
เนี่ย เออ
ขออยู่สักตวงนะ
เฮ้ย
นี่ ไซส์ดีไซส์ใหญ่
ไหน
ดี
อ๋อ นี่ ดึงเบ็ดออกมา ลากขึ้นเลย ติดปะ ถ้าติดจะหึง
เฮ้ยดู มาสิเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่ก็ครึ่งโลกว่า ไอ้นู่นใหญ่กว่านี้เนาะเจียดเลยอะ ยอด เบิ่ม ดู ไซส์นี้หาไม่ได้นะผมปักเพิ่งได้ตัวแรกไงไซส์เนี้ย ดูดิ ตัวนั้นหลุดดึงได้เยอะ
มันน่าจะติดมุมอย่างนี้แหละ
โอ้โห จังใจ
ไม่กินปลา
ตัวดีวะดีแดงวะ ไม่ใช่ ได้ อยู่ นี่ครับ หนึ่งแต้ม ได้เพิ่มมาหนึ่งแต้มครับ
ไปครับ เดี๋ยวเราไปรอตอนเช้ากัน นี่ เมื่อคืนไม่มารอครับ ตอนเช้าตามมาด้วย ตื่นยังเนี่ย ตื่นยัง
ยัง
โอ้โห ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูปลากัน ว่าจะได้ไหม เช้านี้จะครบ 15 แต้มไหม อย่างที่ผมหวังไว้นะ เดี๋ยวไปดูกันครับ
มันไม่ ไอ้เนี่ยข้างบนเนี่ยมันขึ้นแล้วพันกันได้
มันกระโดดติ้ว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 
เขายิ่งว่าเราปลาตลาดอยู่นะ
โอ๊ย ถ้าทำไงก็เขาก็ไม่เชื่อหรอก
คนไม่เคยหากินยังไงก็ไม่เชื่อ มา ปลดมาได้ปะ ลองโดดน้ำด้วย
ไง
ติดไหม ติดอะไร หญ้า
ปลา ติดปลาครับ ติดปลา นี่ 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 ขึ้นมา
ถอนขึ้นมาเลย ถอน ถอน
อันนี้ของพี่
ไม่ พี่อยาก
อ๋อ
คนจะซื้อ
เอ๊ะ แบบนี้
นี่ ใส่ปลาเกลือ ดูนี่ อันนี้ก็ตึง อันนี้ก็ติดอีกแล้ว ติดหญ้า เอ้ย ไม่ติด แต่เหยื่อหาย เหยื่อหมดเกลี้ยงเลย ไหน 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 นี่ นี่ ติดใหม่ๆ เลย ดิ้นเข้าป่า เราต้องตามหา ต้องตามล่าให้เจอ นี่ ใส่ตะข่ายครับ อันนี้เบ็ดเดี๋ยวไว้ก่อน มันมีเด็กเก็บตามหลัง เฮ้ย อันนี้เข้า นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะ แต่ว่ามันน่าจะติดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะ ตัวดีซะด้วย แต่ว่าน่าจะติดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะ วับ ไหนไหนไหนนี่ตึง ตึงตึง นี่ นี่ ฮ่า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  ชวบ ชุบ ไปกันต่อ กำลังดิ้นเลย นี่นี่ อันนี้สายปลาเกลือ ชวบ ทำปลาเกลือดีจังเลยไซนี้ แรงดีซะด้วย ไปดูกันข้างหน้า อันนี้เราก็ได้หลายแล้วแต่ยังไม่ได้นับ เข้าไปอีกแล้ว ปลาไม่อยู่ เฮ้ย ตัวใหญ่
จับตัวกันเลย
นี่ อันนี้แต้มยังใหญ่เลย ดึงเข้าไปในป่าเงียบปิบเลยคิดว่าไม่มีปลาซะแล้ว อันนี้เกี่ยวเข้าไปในลูกกระตา ต้มยำแซ่บ อันนี้หมดแล้วนะคะเลาะหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมานับปลาว่าได้กี่ตัว 7 ตัวนะคะ ตอนเช้าได้7 แต้ม แล้วก็มีตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ตัวเล็กปนกันไป ไปทำกับข้าวกันดีกว่า
อีกหนึ่งแต้มครับผม อีกหนึ่งแต้ม ปลาเกลือปลาเกลือ
อืม
ปลาเกลือปลาเกลือ
กำลังทอดกรอบดีจังเลย
ทอดกรอบไฟเลยนะ
อืม
เฮ้ยฝาใส่เกลือ ครับ ปลาเกลือครับผมไป ต่อ อ้าว อยู่ไหมเนี่ย
เอ้า
อยู่ไหมอยู่ไหม ขัดกดเลย โอ้โหติดปลา หลุดไปแล้ว ตัวน้อยตัวน้อย
อืม
ตัวน้อยอยู่ นี่ปลาเกลืออีกแล้ว ปลาเกลือน้อยครับไซส์เดียวกันเลยใส่เกลือ ตัวนี้อยู่ครับ มาโอเค
ไหน
นี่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 
เฮ้ย
ตัวไม่ใหญ่ น่าจะเด็ดแล้วล่ะมันคือมันหายใจไม่ได้ ไม่พันอะ โตแล้วหน่อย อันนี้อยู่
อืมอืม
ไม่พัน
เริ่มซีดแล้วอ่ะ
อืม
อยู่เลย
อืม อืม ได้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  สี่ตัวถือว่าไม่ขี้เหร่ แต่ถ้ามันไม่ติดป่านะว่ามันเป็น10อะ ไม่ถึงก็เกือบอะ หนึ่งแต้มครับ ช้อนน้อยช้อนใช้ปลาเกลือครับทำปลาเกลืออร่อย
ใช้
ใช้ปลาเกลือ ใช้เกลืออร่อย ปั๊บ เดี๋ยวไปดูแต้มรวมกัน ว่าผมได้กี่แต้ม เดี๋ยวก็กะเอาแล้วกัน
รวมไหนรวมเมื่อคืนรวมทั้งหมดเลยนะ
ใช่รวมทั้งหมดเลย เดี๋ยวมาดูดิว่าเมื่อคืน เราได้กันกี่ตัวครับ 1 2 3 4อย่าตกใจนะ ผมใหญ่ ดูดิแรงมันเยอะ นี่ ไง เอาตัวใหญ่มาโชว์ก่อนที่เหลือตัวน้อยๆแหละ ไปไปไปเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
ทำไมมันหลายอันจังล่ะ ย้ายไปดูเลย
จำไม่ได้ ไอ้หนึ่งนะ หนึ่ง ต่อนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 18 19 20 21 22 22ตัว รวมปลาตายด้วย ออกมานอกละ22ตัวครับกับการปักเบ็ดเมื่อคืนนี้ หวังไว้ว่า15ครับได้เกินคาดมาหน่อยหนึ่งครับถ้าไม่หลุดนะถ้าไม่หลุดเนาะน่าจะประมาณ30ครับหลุดไปเยอะเลย เดี๋ยวว่าไปใหม่ครับบรรยากาศโคตรดีหนาวหนาวครับหน่อยทุ่งครับ